ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถ Mazda CX30 เดี๋ยวเรามาดูครับใน system นะครับของเจ้าตัว Mazda CX30 นะครับซึ่งในระบบนะฮะ นะครับซึ่งมานะครับระบบเครื่องเสียงก็จะเป็นของ BOSE นะครับซึ่งก็จะมีเจ้าตัว SubWoofer นะครับที่ติดตั้งมาอยู่ที่นะครับเจ้าตัวที่หลุมยางอะไหล่ตัวนี้นะครับนะจะเป็นของ BOSE นะครับพวกนี้นะครับตัว SubWoofer นะครับก็ถูก cut off มานะครับให้ทำงานนะครับในย่านความถี่ cut off ในช่วงหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับในการฟังนะครับระบบเครื่องเสียงของเพื่อนสมาชิกแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับก็จะมี character แตกต่างกันไปนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อมาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่พร้อมกับทำการเลือก cut off นะครับเจ้าตัว SubWoofer นะครับให้ทำงานนะครับความถี่ได้อย่างต่อเนื่องกับเจ้าตัวลำโพง mid bass ทางด้านหน้านะครับเดี๋ยวเชิญชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้ง เจ้าตัว processor ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเรามาดูครับตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว processor ครับเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่ใต้เบาะฝั่งคนขับ จะสังเกตเห็นไหมครับเจ้าตัวที่เป็นตัว zinc ขาวๆตัวนั้นนะครับที่เขียนว่า BOSE ตัวนั้นนะครับก็เป็นเจ้าตัว Power Amp นะครับ ซึ่งมากับเจ้าตัว Mazda CX30 นะครับวันนี้เราก็ได้นำสัญญาณจากเจ้าตัว Power Amp นะครับเข้าไปในเจ้าตัว processor ของทางค่าย Alpine เพื่อไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่พร้อมกับทำการ cut off นะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้าลำโพง mid bass ลำโพง midrange ชุดหลังนะครับให้ทำงานความถี่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับได้ตาม character ที่เพื่อนสมาชิกต้องการนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนในการ setup เดี๋ยวหลังจากที่เราทำการ setup เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถ Mazda CX30 คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับขั้นตอนในการ cut off นะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง Mid-Range นะครับซึ่งเป็นของ BOSE แล้วก็เจ้าตัวลำโพง Mid Bass แล้วก็เจ้าตัวลำโพง Mid-Range นะครับให้ทำงานนะครับความถี่ได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับในการ cut off เจ้าตัวลำโพง Center นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับเพื่อให้นะครับมิติการฟังนะครับได้ character นะครับตามที่เพื่อนสมาชิกต้องการนะครับก็ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและที่เสียงดูนะครับให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับเสียงคนร้องนะครับชัดๆนะครับรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับอยู่บนแดชบอร์ดนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
Gone. It's not warm when she's away.
Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. I wonder this time where she's gone. Wonder if she's gone to stay. Ain't no sunshine when she's gone. This house just ain't no home. Anytime she goes away. I know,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  I know. I know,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  I know. I know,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  I know. I know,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  I know. All leaves your thing alone. But ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดเลยของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับ เสียงคนร้องชัดๆนะครับ ถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mazda CX30 นี้นะครับโดยใช้เจ้าตัว processor เข้าไปทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่โดยใช้เจ้าตัวลำโพง BOSE นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว Mazda คันนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถ Mazda CX30 คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mazda CX30 นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่มี character เฉพาะนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor ในรถ Mazda CX30 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ